สวัสดีค่ะ ฟ้าญาดานะคะ นักวางแผนการเงิน CFP ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการ Q & A นะคะ โดยที่มีคำถามจากคุณทีค่ะ ว่าขอคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนด้วยตัวช่วยการลงทุนอัตโนมัตินะคะ ว่ามีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงบ้าง แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดทุนมากกว่าการลงทุนโดยทั่วไปหรือเปล่าค่ะ จากคำถามของคุณทีนะคะ เข้าใจว่าน่าจะกำลังหมายถึง Robo Advisors นะคะ ที่เป็นเครื่องมือนะคะ ในการที่จะให้บริการผู้ลงทุนในการที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยเราในการจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ ตามเป้าหมายการลงทุนของเรา แล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีบริการในการปรับสมดุลพอร์ตให้ด้วยนะคะ ในช่วงที่สภาวะตลาดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ลงทุนโดยเฉพาะสำหรับผู้ลงทุนมือใหม่ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะลองมาพูดคุยกันในเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของการลงทุนโดยที่มี Robo Advisors เป็นผู้แนะนำการลงทุนให้ค่ะสำหรับข้อดีของการลงทุนโดยมี Robo Advisors เป็นตัวช่วยให้กับเรานะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือมันทั้งง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการลงทุนได้นะคะ เพียงแค่กรอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆ แล้วก็กดแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีพอร์ตการลงทุนเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ แล้วเราก็สามารถที่จะลงทุนตามนั้นได้เลยค่ะ ส่วนข้อดีข้อต่อมานะคะ นั่นก็คือการที่เราได้รับคำแนะนำจาก Robo Advisors ในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับการจัดพอร์ตการลงทุนด้วยค่ะ นั่นก็คือไม่เพียงแต่จิ้มมาให้นะคะว่าเราควรจะลงทุนในกองนี้เพียงกองเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีการจัดพอร์ตมาให้เลยว่าในพอร์ตการลงทุนของเราควรจะประกอบไปด้วยกองทุนนี้ที่เน้นลงทุนในสินทรัพย์นี้ แล้วก็อาจจะมีสินทรัพย์อื่นด้วย เพื่อที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงการลงทุนนั่นเองค่ะ ซึ่งการจัดพอร์ตการลงทุนนี้เองนะคะ ก็จะยิ่งช่วยเสริมประสิทธิภาพของการลงทุนให้ยิ่งสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้ดีขึ้นภายใต้ความผันผวนที่น้อยลงนะคะ ก็จะดีมากๆเลยกับแผนการลงทุนโดยเฉพาะแผนการลงทุนระยะยาวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อดีข้อต่อมาเลยนั่นก็คือการที่ทำให้เราสามารถลงทุนโดยตัดอารมณ์ออกไปจากการตัดสินใจค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ลงทุนไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทุนมือใหม่หรือว่ามือฉมังแล้วก็ตามนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะเผลอเอาอารมณ์ของเรามาตัดสินใจในการลงทุนแทนที่จะพิจารณาจากข้อเท็จจริง แล้วก็สภาวะตลาดที่เกิดขึ้นค่ะดังนั้นการที่เราเนี่ยใช้ Robo Advisors นะคะ เป็นผู้แนะนำการลงทุนให้ ก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจโดยตัดปัจจัยเรื่องของอารมณ์ของผู้ลงทุนออกไปนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกข้อดีนึงนะคะ นั่นก็คือต้นทุนในการที่เรามี Robo Advisors มาคอยให้คำแนะนำแบบนี้ ก็เป็นต้นทุนที่ถูกมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือหลายๆที่นะคะที่ให้บริการ Robo Advisors เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการคิดค่าธรรมเนียมเราเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการกำหนดเงินลงทุนขั้นต่ำในแต่ละครั้งที่ลงทุนเพียงเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่เราลงทุนโดยมี Robo Advisors มาคอยเป็นผู้แนะนำการลงทุนให้ จะไม่ใช่การการันตีผลตอบแทน แล้วก็จะไม่ใช่การการันตีด้วยนะคะ ว่าในระหว่างทางของการลงทุนเนี่ย เราจะไม่เจอความผันผวนเลย แล้วก็จะไม่เจอโอกาสที่มันจะขาดทุนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าการที่เราได้ลงทุนโดยมีการจัดพอร์ต แล้วก็ปรับสมดุลพอร์ตอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีส่วนช่วยในการลดความผันผวนของการลงทุนได้อย่างดีนั่นเองค่ะส่วนข้อจำกัดของการลงทุนโดยมี Robo Advisors เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ สิ่งที่ฟ้ามองเห็นนะคะ จากการที่เราลงทุนโดยใช้ Robo Advisors เนี่ยนั่นก็คือว่าในบางครั้งอาจจะทำให้ผู้ลงทุนบางท่านนะคะ เผลอเข้าใจไปว่าเราเนี่ยสามารถลงทุนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรู้การลงทุน แล้วก็สามารถปิดตาไปได้เลย ไม่ต้องติดตามข่าวสารการลงทุนอีกต่อไปนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ต่อให้เราเนี่ยจะมีผู้ช่วยเป็น Robo Advisors แล้วก็ตาม แต่ว่าก็จะต้องมีความเข้าใจนะคะว่าการที่เราลงทุนอยู่นั้น มันเป็นการลงทุนในสินทรัพย์อะไรนะคะ แล้วก็มีความผันผวน มีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าข้อมูลนะคะที่ทาง Robo Advisors เนี่ยเขาสามารถที่จะนำมาใช้ประกอบกันเป็นคำแนะนำให้กับเราได้ มันก็เกิดจากการที่เรากรอกข้อมูลลงไปเป็นตัวเลขเพียงไม่กี่เลขเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะมีปัจจัยภายนอกที่อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจการลงทุนของเราได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่อาจจะตกงานหรือว่าอาจจะอยู่ในสภาวะที่จะต้องวางแผนครอบครัวนะคะ เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลกับการที่รับการรับความเสี่ยงของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือว่าสถานการณ์การลงทุนของเรามันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กลับเข้าไปกรอกข้อมูลให้กับทาง Robo Advisor ได้ทราบเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้สามารถปรับแผนการลงทุนให้มันเท่าทันกับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นของเราได้นั่นเองค่ะข้อจำกัดต่อมานะคะ นั่นก็คือการที่คำแนะนำจาก Robo Advisors บางครั้งก็อาจจะถูกจำกัดเฉพาะการลงทุนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นหลายๆที่นะคะ ก็อาจจะให้คำแนะนำได้เฉพาะในส่วนของกองทุนรวมเท่านั้น แต่ว่าถ้าในวันหนึ่งเราเริ่มมีความสามารถในการรับความเสี่ยงที่มากขึ้น อยากจะเริ่มลงทุนในหุ้นรายตัวหรือว่าในตราสารหนี้นะคะ Robo Advisors เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการที่จะไปช่วยเราบริหารการลงทุนในส่วนที่มันเป็นนอกเหนือไปจากการที่ Robo Advisor นั้นจะสามารถช่วยในการจัดพอร์ตให้กับเราได้นั่นเองค่ะ และข้อจำกัดข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือแน่นอนเลยว่าการที่เรามี Robo Advisors เนี่ยอาจจะทำให้เราขาด Human Interaction นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการเงินการลงทุนของเรานะคะ มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของตัวเลขเสมอไป แต่อาจจะมีเรื่องของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสภาวะทางจิตใจของเรา หรือว่าสภาวะแวดล้อมอื่นๆนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะอยู่นอกเหนือส่วนที่ Robo Advisor สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็ช่วยเราตัดสินใจชั่งน้ำหนักได้นั่นเองค่ะ ในมุมมองของฟ้าในฐานะนักวางแผนการเงินนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้มากที่สุดเลยสำหรับผู้ที่จะกำลังลงทุนโดยมี Robo Advisors มาเป็นผู้แนะนำการลงทุนให้นั่นก็คือยังไงแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะมีการทำความเข้าใจเป้าหมายการลงทุนของเรานะคะ เป็นอย่างดีเลยว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงเมื่อ Robo Advisor เนี่ยได้ให้คำแนะนำของเรามาแล้วนะคะ ว่าพอร์ตการลงทุนของเราจะมีหน้าตามีรูปแบบเป็นยังไง ก็อย่าลืมที่จะเข้าไปทำความรู้จักนะคะว่าในพอร์ตการลงทุนนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยสินทรัพย์อะไรบ้าง แล้วก็มีความเสี่ยงอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ นั่นก็จะช่วยส่งผลให้ในอนาคตหากเกิดเหตุการณ์ที่ได้เปลี่ยนแปลงไป เราก็จะได้กลับไปปรับค่าต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ Robo Advisors เนี่ยสามารถที่จะให้คำแนะนำให้กับเราได้ตรงตามสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ สามารถฝากคำถามไว้ได้เลยค่ะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ WealthMeUp จะมีนักวางแผนการเงิน CFP มาทยอยตอบคำถามให้ค่ะ